นี่สั่ง ตัวคล้องคอสุนัขนะครับ มานะครับเดี๋ยวเราจะเปิดดูเลยนะครับ ลูกหมุนนะครับ ลูกหมุน ตัวนี้ 6 มิลนะครับนี่ครับ ถุงใหญ่เลยนะถุงใหญ่ เพื่อนๆต้องการจะสั่งเนี่ย จะซื้อใช้นะครับ ก็เข้ามาที่ตะกร้านะครับ จิ้มที่ตะกร้าหรือจิ้มที่โชว์เคสนะครับ หรือว่าคลังเก็บสินค้าของโนอานะครับ เข้าไปดูได้เลยครับ เข้าไปเลือกสินค้าได้เลยนะครับ อันนี้เป็น ตัวคล้องคอสุนัขนะครับ ก็คือสั่งมาเฉพาะตัวหมุนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอา ที่คล้องเนี่ยไปคล้องตรงนี้นะครับ ให้เขาอยู่ แล้วก็เวลาเขา ไปไหนเนี่ยโซ่มันจะไม่พันกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราไม่ได้ซื้อที่เกี่ยวมานะซื้อเฉพาะลูกบิดมาอย่างเดียวครับ เนี่ยครับลูกบิด เราจะใช้ลูกบิดเกี่ยวกับ ตะขอ สายรัดคอเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ เราก็ตัดแล้วเราก็เชื่อมใหม่ นะเชื่อมใหม่จะเป็นลักษณะนี้เลย เกี่ยวไปเลยเราไม่ต้องซื้อตัวที่เกี่ยวมานะครับ อันนี้ก็ดัดแปลงนะมีเครื่องมืออยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเครื่องมือก็ซื้อมาครบชุดเลยนะครับ ตัวเกี่ยวตัว ตะขอของเขานะครับ ก็ซื้อมาให้ครบชุดเลยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ